สวัสดีค่ะ ส้มมอจ้า ฝาดพี่น้องฝาด หน่วยใหญ่บ่ ดกบ่ ขนาดพี่น้อง หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ เห็นต้นทุเรียนบ่พี่น้อง ต้นนั่นก็มีเพิ่นว่า หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้นอยู่พูนในพุ่นพี่น้องหน้าวัด อันนี้ก็บักลำไย สายน้ำเพิง เคยได้กินแล้วพี่น้องแต่ว่าก็บ่ใครมีหน่วย มีแต่แมงเจาะ นี่ก็บักเขียบ สวนทุเรียนกับ8 ปี จักสิได้กินบ่ได้กินอันนี้ก็5 ปีละพี่น้อง แต่ว่าบักปางได้กินดูอยู่นี่ค่ะมะยงชิดนี่ได้กินดูอยู่นี่ต้นนี่ ถ้าพี่น้องเบิ่งมะยงชิดพี่น้องอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งต้นนี้สิบ่ใหญ่นะต้นนี้นะ แต่ว่าต้นนี้ใหญ่พี่น้องสมบูรณ์ดีต้นนี้ ได้หน่วยหลายนี่หลายกิโลพร้อมหน่วย แต่ว่างาพลอยๆหักเปาะเปาะเลยพี่น้อง ยังบ่ออกดอก ข้างน้ำพุ่นกับบักละมุด นะ ปลูกเลาะๆไว้นี่แหละพี่น้อง ต้นทุเรียน ต้นมะปรางโอ้ยบงเกือบเนาะพุ่นอะบงอะ โอ้บงบงบง หักออกเลยบ่ให้มันเดเข้ามาในบ้าน ปางยังบ่ได้เป็นหน่วยหรอกพี่น้องเอ้ย ยังมี จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนจ้า ต้นทุเรียนบ่พี่น้อง เด้ บ่เป็นท่านเป็นหน่วยหรอกพี่น้องใหญ่แล้ว จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ